สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Google Chrome นี่ฮะ แล้วพิมพ์คำว่า เวียนเทียนออนไลน์ หลังจากพิมพ์คำว่าเวียนเทียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดคำว่าไปหรือว่าค้นหานะครับ นะครับจะอยู่บรรทัดแรกเลยนะครับนะฮะ นี่ฮะเวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชาเราก็แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อมันขึ้น Error 502 ตรงส่วนนี้ให้คุณผู้ชมทำการ refresh ใหม่เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับคุณผู้ชม นะครับ เข้าภาษาออนไลน์เวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชาเราก็แตะไปที่เวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชานะครับ มาตรงนี้ก็แตะไปที่เริ่มหรือว่าสตาร์ทครับ แล้วคราวนี้ใครคนโสดก็เลือกที่เวียนเทียนคนเดียว ใครที่อยากเวียนเทียนคู่กับแฟนก็ตรงนี้เวียนเทียนคู่ ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเลือกเป็นเวียนเทียนคนเดียวนะครับแล้วก็แตะเข้าไป ตรงนี้จะเป็น character นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้อันนี้ก็คือผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ชายวัยสูงอายุ ผู้หญิงวัยสูงอายุ เด็กผู้ชาย เด็กผู้หญิง ผมก็อยากเป็นผู้ชายนะครับผมตรงส่วนนี้ พอเลือกเสร็จแล้วกดคำว่าถัดไปครับด้านล่างขวามือ พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมใส่ใบหน้าของเราลงไปนะครับโดยการ ถ่ายแบบสดๆแบบเรียลไทม์ณตอนนี้เลยหรือจะเลือกรูปภาพจากแกลเลอรี่ที่เราเตรียมเอาไว้ก็แตะไปที่ด้านตรงแฟ้มซ้ายมือตรงนี้ครับผมขออนุญาตเลือกเป็นรูปภาพที่ผมเตรียมเอาไว้จากแกลเลอรี่นั่นเองนะผมก็แตะไปตรงนี้นะครับ เราก็หาแกลเลอรี่นะครับเปิดดู นะแตะไปที่3ขีดเพื่อหาแกลเลอรี่นี่เจอแล้วครับ แกลเลอรี่แตะเข้าไป แล้วก็แตะรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้นั่นเอง หลังจากนั้นทำการปรับให้มันพอดีกับภาพนะครับ ใบหูไม่ต้องนะครับเอาแค่ใบหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะว่า ในรูปอวตารของเรานั้นมีใบหูอยู่แล้ว โอเคนะครับจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงผมก็ไม่ต้องนะเพราะว่าอวตารก็มีทรงผมอยู่แล้วนะครับผมเอาใบหน้าเต็มอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็กดคำว่าตกลงหรือว่าโอเคตรงกลางครับนี่ฮะ สีน้ำเงินเนี่ยตรงกลางกดไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเมื่อได้แล้วเราก็ถัดไปครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไป
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ปึ๊บ คราวนี้ก็เลือกวัดนะครับ วัดในประเทศไทย สังเวชนียสถาน วัดไทยในต่างประเทศนะครับผมขออนุญาตเป็นวัดในประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมทำการพิมพ์วัดที่ต้องการไปเวียนเทียนนะครับพิมพ์ชื่อวัดเลย ตอนนี้นะครับผมพิมพ์ชื่อวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพิมพ์คำว่าวัดกุดโง้งนะครับผมพอผมพิมพ์คำว่าวัดกุดโง้งเสร็จมันจะมีแถบสีฟ้าเด้งขึ้นมา เห็นไหมฮะ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่แถบสีฟ้าหรือว่าวัดที่มันเด้งขึ้นมานะครับวัดที่เราต้องการไปเวียนเทียนนะครับผมแตะที่แถบสีฟ้าเลย นะครับพอแตะเสร็จนะครับมันจะมีคำว่าวัดกุดโง้งอยู่เนาะนะครับ ให้ผู้ชมแตะคำว่าถัดไปได้เลยด้านล่างขวามือ นี่ครับ เรากำลังจะเดินทางไปเวียนเทียนที่วัดกุดโง้งแล้วคุณผู้ชม และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วเห็นไหมครับผมกำลังเดินเวียนเทียนอยู่คุณผู้ชม เราก็จะมีเพื่อนๆนะครับเข้ามาเวียนเทียนด้วยเช่นกัน หลังจากที่เราเวียนเทียนเสร็จแล้วคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมแตะคำว่า ถัดไปนะครับด้านล่างนะครับผมปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้จะเป็นคำอธิษฐานนะครับนี่เห็นไหมคำอธิษฐาน ตรงนี้จะบอกว่าอะไรเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุและภยันอันตรายทั้งปวงด้วยเทอญ เราสามารถที่จะ refresh หาคำอื่นได้นะครับเนี่ยตรงนี้ แตะเข้าไป อย่างนี้นะครับ ขอความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งหลายจงอย่าได้เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญอะไรประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ ถัดไปครับ
ตอนนี้ได้ออกมาตรการควบคุมโรคโควิด-19 ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนชาวไทยเพื่อให้ชาวไทยมี
ตรงนี้ จะเป็นการฟังเทศนั่นเองคุณผู้ชม ฟังเทศพอฟังเทศเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็ ถัดไปครับ นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะวิธีเขาเรียกว่าเวียนเทียนออนไลน์ และนี่ก็คือวิธีเวียนเทียนออนไลน์วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับคุณผู้ชมสาธุสาธุสาธุฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ